แม้ว่าจะยังไม่ได้ไปริมน้ำก็ตามนะ ธรรมะของเราก็ยังสดชื่นนะ ยังชุ่มชื่นให้กำลังจิตกำลังใจกับ ทุกๆท่านทุกๆคนได้นะ เพราะธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เนี่ยก็เหมือนดังฝน ที่โปรยปลาย ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้ชุ่มเย็น ดับร้อนดับกิเลส ดับโรคโกรธหลงนะต่างๆให้หมดออกไปจากใจได้ ก็สำหรับธรรมะวันนี้เนี่ย ก็คือให้เรารีบทำความเพียร ทำความเพียร ทำกุศลกรรม ก่อนที่ใจของเรานั้นจะยินดีในบาป เพราะศรัทธาของเรานั้นเนี่ยไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าเราจะมีศรัทธามากน้อยเพียงใด ศรัทธาเกิดเรารีบทำ จริงๆก็เป็นหลักทั่วไปนะ เป็นหลักทั่วไปว่างานอะไรที่มาถึงเราเนี่ย ถ้าใช้หลักมงคลชีวิตก็คือหลักของ การงานไม่คั่งค้างเนี่ย งานอะไรที่มาถึงเนี่ยเราก็รีบทำ รีบทำให้เสร็จไป ไม่ค้างไว้ให้งานนั้นสะสมจนกระทั่งกลายเป็นดินพอกหางหมูอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำให้เราก็ต้องมาลำบากในภายหลัง กุศลกรรมก็เช่นเดียวกันนะ เมื่อมีกุศลกรรมเกิดขึ้นเนี่ยเรารีบทำ เรารีบทำเราก็จะได้สั่งสมบุญทันทีสม่ำเสมอ เพราะถ้าเราช้าไป เดี๋ยวก็เผลอ ลืมบ้าง เอาเวลาไปให้กับสิ่งอื่นบ้าง จนกระทั่งไม่ได้สั่งสมบุญกุศล ตัวอย่างเช่นใครเอ่ย เหมือนสุภัททปริพาชกไง ว่าเออเดี๋ยวเมื่อไหร่ไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้นะ เดี๋ยวก็ค่อยทำบุญก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปถามก็ได้ รอจนกระทั่งพระองค์จะปรินิพพานนะ ถึงเพิ่งนึก หรือเพิ่งรู้สึกตัวนะ ว่าเออ โหเรายังไม่ได้ไปถามเลยนะ เราผัดผ่อนไปเรื่อยเลย จนกระทั่งพระองค์จะปรินิพพานแล้วเนี่ย เลยต้องรีบกระหืดกระหอบไปนะ ไปถามนะ เช่นเดียวกันบุญกุศลของเราเนี่ย เราก็ถ้ามีบุญกุศลมาเรารีบทำ เรารีบทำเราก็ได้บุญนั่นแหละ แล้วเราก็ มีเวลาที่จะทำอย่างอื่นเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ แต่บุญกุศลเนี่ย ก็ยังมีสองอย่างอย่างที่หลวงพี่บอกก็คือศรัทธาเราก็ไม่แน่นอน ตอนนี้เรามีศรัทธาอยู่ เรารู้สึกว่าเออเราอยากทำ เวลาผ่านไปวันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ อาจจะไม่อยากละ เอาไปไปทำอย่างอื่นดีกว่า สองก็คือชีวิตเราก็ไม่แน่นอนนะ เวลาต่างๆที่มาชิงช่วงอยู่ตลอดเวลาเนี่ย กิจกรรมต่างๆที่ก็คอยแทรกมาตลอด ทำให้เราไม่มีโอกาสได้สั่งสมความดี นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นเดียวกัน อันนั้นพอมีบุญกุศล มีมีอะไรมาเนี่ย ก็ให้เรารีบทำ รีบสั่งสมบุญกุศลนั้นก่อน เราก็จะได้ ทำความดีทุกๆวัน โดยที่ไม่ผัดผ่อนไปก่อน